เออ พี่คะ หนูมาหาน้าดวงค่ะ น้าดวงที่เป็นแคชเชียร์ที่นี่ค่ะ
ฉันเป็นแคชเชียร์ที่นี่มีแคชเชียร์คนเดียว
อ้าว แล้วน้าดวงล่ะคะ
พี่ดวง พี่ดวงทำอย่างอื่น อยู่ในห้อง วี ไอ พี โน่น ตามไปไม่ได้หรอก ออกไปก่อนไป
น้าดวงไม่ได้เป็นแคชเชียร์ที่นี่ แล้ว แล้วน้าดวงทำอะไรอ่ะ หรือว่า
หรือวีอยากรู้จังหวะวีอยากจับจับได้ไหมล่ะไปจับจังหวะไอ้ไปจับจับจับนี่นะ ได้หรือเปล่า โอ้ฮู้ อืม สี่ สี่ โอ้ยนี่ทำอะไรจะดวงอืม เออเออเออ
ไม่
ฉันว่าเธอคงมีอาการ ไหน ใจมันเป็นมันเป็นเป็นจังหวะ รัก แล้วเธอละเอาเป็นจังหวะยังไง
ไม่จริงใช่ไหม ณดวงโกหกดาว
หืมหืมอยู่กับดวงมันเสียมีความสุขมากเลยนะ ฮะ
เออ เดี๋ยว
ทำไม
ขอดวงไปธุระแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ โอเค รีบไปรีบมานะจ๊ะ
เลิกทำตัวเป็นเด็กใสซื่อไร้เดียงสาสักทีได้ไหม ฉันรู้นะ ว่าเธอกำลังใช้ยายป้อมเป็นสะพานไปหาในปุ๊ ฉันไม่มีวันยอมหรอก ที่จะให้คนอย่างเธอเนี่ย ต้องมาทำให้เทพบริรักษ์มัวหมอง
ถึงหนูจะเป็นคนจนอะ มีฐานะต้อยต่ำยังไงอะ แต่เราก็เป็นคนดี อาจจะดีแล้วก็มีเกียรติ มากกว่าผู้ดีที่รังเกียจคนจนบางคนซะด้วยซ้ำอะ ในที่สุดอะ เราเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอะ มันเป็นผู้หญิงไม่ดี ไม่มีอยากตาย
ฉันอยากจะเห็นเหลือเกินนะนางแอลหืม
อะไรเฮีย
อ้าวก็อยากจะเห็นเซอร์ไพรส์ของเธอไงเล่า ฮะ
แอลไม่หลอกเฮียหรอกแอลจะหลอกเฮียทำไมล่ะ
ไหนว่าแอล เด็กใหม่ที่จะมานำเสนอกับฉันนะฮะ ที่ว่าอ้ออ้อ ขบดังพอพอไหนฮะ
แอลอ่ะก็บอกให้มันรอเฮียที่ห้องนี้แล้วนะสงสัยไปแต่งหน้าแต่งตัวอยู่มั้ง
จะไปแต่งทำไมฮะ หรือว่าเธอจะมาย้อมแมวขายให้กับฉัน รีบไปตามมาดีกว่าไป เพราะว่าฉันเนี่ยจะขอทดลองสินค้าหน่อยนะ ว่ามันจะขบดังเพาะอย่างที่ว่าหรือเปล่า ไปตามมาไป
หืม เฮีย แอลอ่ะไม่ยอมแมวขายเฮียหรอก เดี๋ยวแอลไปตามให้ก็ได้
หรือว่าดาวจะไม่อยู่ที่นี่
อ้าวพี่ดวงเจอพอดี ลืมนี่ไว้ที่บ้านใช่ไหม มีคนมาฝากมาให้อ่ะ
ใครเอามาให้
ไม่รู้สิยามข้างหน้าฝากมาให้อ่ะ เออแล้วก็มีเด็กสาวๆมาถามหาด้วยนะเห็นเขาเรียกพี่ดวงว่าน้า
ฮะ เด็กสาวๆ ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
นั่นใครอ่ะ ฉันถามว่าใคร ยังไม่ตอบอีกเหรอ ฉันถามว่าใคร เด็ดขนาดนี้เลย
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษนะคะที่มารบกวนคุณหนูจะออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยว ยายแอลไม่ได้บอกกับเธอเลยไงว่า เธอต้องทำให้ฉันพอใจก่อน เธอถึงจะได้งานทำที่นี่ไง
ไม่ใช่นะคะหนูไม่ใช่พวกนั้นคุณกำลังเข้าใจผิด
ผิดเผิดอะไรกันนะฮะ นี่ สวยน่ารักอย่างเธอนี่นะ ฉันรับรองว่าอนาคตไกลแน่ๆ แต่อย่ามาสะดิ้งกับฉัน เข้าใจไหม จะไปไหน เฮ้ย จะไปไหนแล้วฮะ เฮ้ย อืม อืม แกทำฉันเจ็บแกตายแน่ มันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ บ้าเฮ้ย แก จะไปไหนฮะ ไป มาได้ ไหน ไหนไอ้ไอ้ ไอ้ หนึ่งตัวแสบกูเจ็บเลยไง นึกว่าจะรอดไปได้ บ้าเฮ้ย
ดาวอยู่ไหนเนี่ยลูก เห็นหลานสาวฉันไหม
อืมไม่เห็นนะ
เห็นหลานสาวฉันไหมคนเนี้ย
นั่นหลานพี่ดวงเหรอซวยแล้ว
ทำไมหลานสาวฉันทำไม
หลานพี่ตีหัวเฮียแตกเลือดไหลโจ้กเลยตอนนี้เฮียกำลังล่าตัวอยู่
ดาว ดาว
ดาว
พี่ปู พี่ปู
ดาวดาวเป็นอะไรอะครับเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อย่าเพิ่งให้ดาวเล่าตอนนี้เลยค่ะ ช่วยพาดาวออกไปจากที่นี่ทีแล้วพี่ปูไป
อย่านึกว่าจะหนีกันง่ายๆ คนอย่างฉัน ไม่ยอมเจ็บฟรีๆหรอกโว้ย
พี่ปู พี่ปูช่วยด้วยพี่ปูช่วยดาวด้วย พี่ปู
แกทำอะไรดาว
ไอ้หนู นี่แกอีกแล้วเนี่ยฮะ ฉันมีเรื่องต้องสับสางกับนางนั่น แกไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ไม่ แกถอยไป
หืม อยากมีเรื่องใช่ไหม แกมาเนี่ย มาเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใช่ไหม กลับไป เร็วนะ เร็วเร็วเร็ว